ครับมาดูวิธีการถอดผ้าเบรกนะครับหน้า โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ แล้วก็พวก วีโก้ ขับสี่นะครับก็จะเป็นลักษณะ ปั๊มเบรกแบบนี้นะครับเราก็ทำการถอดโดยการดึงสลักนะครับ นี่นะครับดึงสลักออกนะครับ ดึงสลักออกก็สามารถที่จะถอดในส่วนของฝาด้านบนได้นะครับ นะครับแล้วก็ดึงสลักตัวบนออกครับ จากนั้นก็ ดึงผ้าเบรกออกนะครับ ครับตอนดึงผ้าเบรกออกนะครับเราก็จะใช้ปลายไขควงงัดออกนะครับแบบนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับถอดออกโดยไม่ต้องถอดชุดคาลิปเปอร์นะครับ เวลาเราถอดแล้วก็เวลาประกอบก็เหมือนกันนะครับ ดึงบนดึงล่างนะครับดึงบนดึงล่าง ครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ครับก็ตรวจสอบสภาพในส่วนของลูกยางกันฝุ่นนะครับ สึกหรอรั่วซึมไหมนะครับ จากนั้นถ้าเราจะถอดในส่วนของ ชุดจานดิสเบรกไปกลึงนะครับ ก็สามารถที่จะ ถอดน็อตยึดนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับสองตัวเพื่อให้คาลิปเปอร์หลุดออกมานะครับ แล้วก็เอาจานเบรกไป กลึงได้เลยนะครับก็ เป็นแนวทางหนึ่งอีกหนึ่งแนวทางในการถอดประกอบครับ